โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Octopus ในเครื่อง Realme C สาม นะครับหากใครใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ Vivo Oppo หรือ Realme ก็ตามฟังก์ชันการทำงานของเครื่องแท็บเมนูนะครับอาจจะคล้ายๆกันกับ Realme สามารถดูการติดตั้งแอปพลิเคชันกับวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ลองทำตามดูสำหรับเครื่องที่รองรับนะครับหากเครื่องที่ไม่รองรับหรือใช้งานแล้วทำไม่ได้นะครับลองดูเครื่องเราเป็น Oppo หรือ Vivo นะครับหรือ Samsung ก็ตามนะครับแต่ว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันเป็นแอปฟรีในระดับหนึ่งเราสามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็เล่นเกมที่มันเป็นเกมเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Roblox ก็สามารถเล่นได้นะในส่วนของบางเกมนะแล้วก็ Free Fire นะครับสามารถเล่นได้ในส่วนของบางหมวดนะครับโอเคก่อนอื่นให้เราทำการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งก่อนนะเมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูที่เวอร์ชันและก็ข้อมูลที่ตัวแอปมีให้เวอร์ชันต่างๆถ้ามันปลอดภัยก็แค่พับเก็บลงไปแล้วก็กดเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วกดไปที่ Play Store อีกครั้งหนึ่งนะครับให้เรามาที่ค้นหาแล้วค้นหา Octopus Plugin นะครับตัวนี้มือถือของเราส่วนใหญ่นะครับจะเป็นตัว Plugin สามสิบสอง บิตนะใครเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับก็ใช้ตัว Plugin ตัวนี้หรือเราไม่จำเป็นต้องโหลดก็ได้นะครับเพราะว่าบางเครื่อง Android หรือระบบปฏิบัติการมันสูงนะครับมันก็ไม่ต้องเรียกใช้ Plugin นะครับมันจะใช้ร่วมกับ Play Game ในเครื่องของเราเลยนะครับในส่วนของ Plugin นะโอเคผมก็จะกดออกไปนะครับจากนั้นให้เรามาเปิดที่ตัวแอปขึ้นมานะครับเราเปิดตัวแอปขึ้นมาแล้วเขาก็จะเขียนว่า Support Android สิบเอ็ด นะครับซึ่งเราไม่ต้องตกใจนะ Android สิบเอ็ด ลงไปนะครับสามารถใช้งานได้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องเราจำเป็นต้องใช้ Plugin นะครับให้เรากดอนุญาตไปก่อนพอกดอนุญาตไปแบบนี้นะครับให้เรากดเกมของฉันนะครับตรงเพิ่มเกมตรงนี้พอกดเพิ่มเกมตรงนี้นะครับในส่วนเครื่องที่ต้องการ Plugin นะครับมันจะเด้งไปที่หน้า Play Store หน้าเมื่อกี้เลยแล้วให้เราดาวน์โหลดตัว Plugin ซึ่งมันจะเด้งไปที่ตัว Plugin ที่เครื่องต้องการให้เลยนะครับเราก็ดาวน์โหลดติดตั้งตัว Plugin มันจะไม่โชว์ที่หน้าการใช้งานแอปของเราตรงนี้นะมันจะไปโชว์ในการตั้งค่าแล้วก็จะเป็นการจัดการแอปตรงนี้นะครับในส่วนของบางคนจะเป็นแอปทั้งหมดหรือรายการแอปในส่วนของตัว Plugin มันจะมาโชว์อยู่ที่หน้านี้นะครับโอเคต่อไปกลับไปที่หน้าเพิ่มเกมนะครับเช่นเคยผมก็จะเลือกเกม Roblox นะครับเข้ามากดเพิ่มเรากดเพิ่มเกม Roblox เข้ามาแล้วนะครับตัวแอปตัวนี้เนาะให้เรากดที่ตัว Roblox หนึ่งครั้งเขาก็จะให้เรากำหนดค่าฟังก์ชันของปุ่มต่างๆนะครับตรงนี้ให้เรากดอนุญาตไปเรากดอนุญาตไปถ้าเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับเขาจะให้เรา เปิดการติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ มันจะเด้งไปที่หน้านั้น แต่ว่าถ้าเป็น Android สิบ ลงไปนะครับ บางรุ่นนะ มันก็จะเด้งมาที่แสดงผลอยู่บนแอปอื่น หรือการรันทับหน้าจอนั่นเองที่ผมตอบคอมเมนต์บ่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนหาแอปพลิเคชัน Octopus ของเราก็ทำการกดเปิดแล้วกดกลับนะครับพอเรากดกลับมาแล้วหากเราจะเข้าใช้งานหรือเข้าเล่นเกมแล้วก็กดเกมที่เราเลือกมา ผมก็จะกดไปที่ Roblox จากนั้นผมก็จะกดคำว่าไม่สนใจนะครับ ถ้าเป็น Roblox นะครับเราต้องสร้างบัญชีใหม่เนาะเดี๋ยวผมสร้างบัญชีใหม่ไว้แล้วกัน โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องเข้าไปก่อนนะครับ ในส่วนของเกมไหนก็ได้นะ สักเกมหนึ่งผมก็จะเลือกเป็นซอมบี้นี่แล้วกัน โอเค พอเรามาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นะ อัพหน้าจอกลับไปก่อนนะ ให้เราเลื่อนหัวข้างบนนะครับลงมา ในส่วนของตัว Roblox นะครับ มันเป็นแอปแนวตั้งนะ ถ้าหากว่าเราล็อกหน้าจอไว้มันจะอยู่ที่แนวตั้งนะครับ เราจะไม่สามารถใช้งานแอปตัวนี้ได้เต็มที่นะ เราต้องเลื่อนลงมาก่อนครับ จากนั้นให้เรามองหาการหมุนหน้าจออัตโนมัติ หรือการหมุนหน้าจอนะ หากมันล็อกไว้อยู่ให้เราปลดล็อกออกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปทำการต่ออุปกรณ์ OTG นะเข้าไป ในส่วนของอุปกรณ์ OTG ผมจะใช้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ก็ซื้อถูกๆนะครับตามตลาด คือซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ อาจจะมีหลายคนที่ใช้นะ คือผมอยากรู้ว่าบางคนที่ใช้แล้วมันติดปัญหาอะไรนะ ผมก็เลยซื้อมาแล้วก็มาลอง test ดู ซึ่งเครื่องผมก็ไม่มีปัญหาอะไร เราสามารถต่อเมาส์และคีย์บอร์ดเข้าไปได้เลยนะครับผมสำหรับ body นะครับหรืออุปกรณ์อาจจะมีความเปราะบางนิดนึงนะครับ อาจจะชำรุดง่ายตรงข้อต่อนะครับ ตรงนี้เนาะก็ทนุถนอมหน่อยละกันนะครับในส่วนของการใช้งานนะเมาส์และคีย์บอร์ดก็สามารถต่อได้เลยนะครับ ถ้าต่อไม่ถูกก็แค่สลับแค่นั้นเองนะครับผมโอเคต่ออุปกรณ์เข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราทำการเปิด OTG โดยไปที่การตั้งค่านะครับตรงนี้ แล้วเลื่อนลงไปหาการตั้งค่าเพิ่มเติมนะตรงนี้กดเข้าไป เลื่อนขึ้นไปนะครับจะเห็นว่าการเชื่อมต่อ OTG อยู่ตรงนี้ทำการเปิดพอเปิดการเชื่อมต่อนะครับ ระบบก็จะ Connect กับแป้นพิมพ์ แล้วก็เมาส์ให้เรา จากนั้นพับขึ้นแล้วก็ลูดทิ้งไปนะครับ จากนั้นเปิดตัวแอป Roblox ขึ้นมา หากใครที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวรูป Octopus อยู่นะครับแบบนี้เราสามารถใช้งาน cursor ของเมาส์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้คือ cursor ของเมาส์นะครับนี่สามารถกดคลิกได้นะโอเคกดเข้าไป ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของตัวแอปนะ ผมจะกด normal เข้าไปนะครับ โอเคเมื่อกี้ให้เรากดที่รูปตัวปลาหมึกนะ กดหนึ่งครั้งแล้วก็กดคำว่า don't show again นะ กด I know นะ โอเคพอเราได้แล้วกดเก็บไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่เปิดเกมขึ้นมาก่อน กดคำว่า play ก่อน โอเคพอเรามาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ตัวรูปตาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้เรากดเพิ่ม กดตรงนี้นะครับ D-pad เพื่อเคลื่อนที่นะครับ จากนั้นก็เอามาวางไว้ที่ปุ่มตรงนี้นะครับที่เราต้องการ หากต้องการคีย์อิสระนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้โดนซอมบี้ยิงตาย โดนซอมบี้กัดตายแล้วนะครับ แล้วก็วางตามปุ่มที่เราเห็นนะครับ วางไปเลย ผมจะใช้มือนะครับจะง่ายกว่า คือแตะแล้วก็ลากไปเลยครับ วางให้ครบทุกปุ่มที่เราต้องการนะ โอเคพอเราได้แล้วนะครับ ต่อไป แล้วก็ไปกดคลิกที่ตัวปุ่มที่เราต้องการนะ เราก็จะใช้เป็นปุ่มอะไรก็ตามใจเราเลยนะครับ ทิ้งระเบิดก็กด G นะครับ reload ก็กด R ซูมก็ใช้คลิกขวา คลิกขวาไม่ได้ดิซูม คลิกขวามันต้องเป็นอย่างอื่น ถ้างั้นก็ต้องใช้เป็น shift แล้วกัน อันนี้ อันนี้วิ่งเหรอ run ก็ต้องใช้ ไอ Q นะอ๋อ นี่เป็น shift นี่เป็น Q นี่เป็นอะไร นี่คือระเบิดเหรอ กด E แล้วกันนะ โอเค เราขยับได้แล้วตอนนี้ แล้วเราจะยิงยังไง อ๋อ มันน่าจะ auto น่าจะยิง auto นะครับ เราแค่ส่ายเมาส์ไป โอเค ต่อไปเราก็มาตั้งค่าตัวปุ่มตรงนี้อีกนะครับ จะเป็นลูกศรขึ้นลงใช่ไหม ผมก็จะใช้ หนึ่ง กับ สอง แล้วกัน โอเค พอได้แล้ว ให้เราไปกดเครื่องหมายบวกนะครับ อีกทีนึง จากนั้นดึงปุ่ม sync ลงมาแบบนี้หากเกมนี้มีปุ่มยิงนะครับ ให้เราเลือกปุ่มนี้ลงไป แล้วก็วาง หากต้องการจะไปวางในปุ่มยิงนะ จากนั้นกดพับนะครับ กดเครื่องหมายถูกปุ๊บ เราจะเห็นเคอร์เซอร์เมาส์สีฟ้าของเรานะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เราก็จะวิ่งไปยิงนะครับ ในส่วนของเกมนี้มันยิงเองอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้มันเกมยิงซอมบี้นี่หว่าอันนี้บอสอ่ะ มันจะมีตัวข้างหลัง โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับ โหลดติดตั้งของแอปพลิเคชัน Octopus ในเครื่อง Realme C สาม นะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็น Android สิบ อยู่นะครับ แต่ว่าอัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะ ก็เหมาะสำหรับเกมที่เป็นเกมเล็กๆนะครับ เกมที่มันหนักๆผมไม่แนะนำนะ เนื่องจากว่าแรมมันน้อยนะครับ ในส่วนของเครื่องนี้ กด G ทิ้งระเบิดตู้ม <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการสอบถามนะครับ ก็ลองดูวิดีโอก่อนนะ ถ้ามันคล้ายกัน แต่ว่าส่วนมากในส่วนของมือถือนะครับ หากมันรองรับมันจะใช้งานได้เลยนะ ถ้าเราเปิด OTG แล้วนะครับ ก็ลองดูวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะครับ Oppo Vivo นะครับ แล้วก็ Realme สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหู มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ